ตกลงร่างฉบับนี้ของพรรครวมไทยสร้างชาติตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้เป็นร่าง
ครับ
นะครับของเราใช้ชื่อว่าร่างพรบเสริมสร้างสันติสุข
ที่หลายคนไปพูดว่าสสสเนี่ยนะย่อ <laughs> โอเค
สสส ครับ เนื้อหาจริงๆก็คือเป็นการ นิรโทษกรรมแหละนะครับแต่ในส่วนที่ผู้ชุมนุมที่ไปกระทำความผิดโดยมีมูลเหตุมาจากการเมืองนะครับเป็นการกระทำความผิดต่อรัฐ แต่ที่จะแตกต่างจาก หลายๆร่างเนี่ยคือเนื้อหาไม่ตรงกันนะ ก็คือมันจะไม่มีเรื่องของม.112 ไม่มีเรื่องของคดีทุจริต แล้วก็ไม่มีเรื่องของคดีอาญาร้ายแรงที่เป็นการกระทำความผิดต่อบุคคล นะฮะก็จะตัดสิ่งเหล่านั้นออกไป
ครับเดี๋ยวผม
ครับเพราะวัตถุประสงค์คือความปรองดอง
จะเจาะรายละเอียดอีกทีแต่ถ้าถามความคืบหน้าตอนนี้ยังเป็นร่างอยู่
ได้ครับ เป็นร่างอยู่ครับ
แล้วมีไอเดียที่จะเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรเมื่อไหร่ยังไงหรือจะต้องคุยกับทางพรรคร่วมคุยกับทางแกนนำรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยก่อนไหมครับ
เราเตรียมไว้เพื่อจะเสนอเพราะพรรคก้าวไกลเนี่ย เสนอร่างของเขา ก่อนที่จะมีการพิจารณามันก็ต้องเสนอร่างเข้าไปประกบ ถูกต้องไหมครับแต่ว่าในขณะนี้เนี่ยคงจะต้องมีการพูดคุยในส่วนของพรรคร่วมก่อนเพราะว่า ถ้าวัตถุประสงค์ ของการออกกฎหมายฉบับนี้เพื่อความปรองดองเนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้นด้วยความปรองดองสมานฉันท์ มันจะต้องไม่รวบรัดไม่ใช่ว่าเฮ้ยเสนอเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องคุยกันก่อนว่าจะเป็นการเสนอยติเพื่อศึกษาก่อนหรือว่า จะเสนอเอาเป็นร่างกฎหมายประกบไปเลยครับ
จะไม่เดินหน้าไปเองโดยที่ยังไม่ได้ปรึกษาบรรดาพรรคร่วมทั้งหลาย
คือต้องปรึกษาบรรดาพรรคร่วมก่อน
ถ้าพรรคร่วมเห็นว่าเอ้ยอย่าพึ่ง
นะครับ
เดี๋ยวขอไปตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาศึกษาเรื่องนี้ก่อนตามไอเดียของพรรคเพื่อไทยแล้วรวมไทยสร้างชาติจะเอายังไงถ้าอย่างนั้น
ครับ ก็รวมไทยสร้างชาติเราไม่ได้รีบร้อนนะฮะคือวัตถุประสงค์อย่างที่ผมบอกของการออกกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยเราก็อยากเห็นประเทศมันเดินหน้าไปสู่ความปรองดอง จริงๆเราเองก็มีประสบการณ์แล้วว่ากฎหมายในลักษณะนี้พอมันออกมาขัดกับหลักนิติธรรมหรือมันมีไปรวบรัดในส่วนของขั้นตอนเนี่ยในแทนที่มันจะสร้างความปรองดองกลับไปสร้างความขัดแย้งนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องกระทำโดยระมัดระวัง ในส่วนของรวมไทยสร้างชาติเราไม่ได้มีความรีบร้อนไม่ได้มีความเร่งด่วนอะไรที่จะต้องรีบทำเรื่องนี้ออกมาเพียงแต่ว่าพอก้าวไกลเสนอเป็นกฎหมายเข้าไปในสภาเนี่ย เราก็เลยต้องร่างอีกฉบับหนึ่งเข้ามาประกบ
ในสถานการณ์เผื่อว่า
ครับ
มันมีจังหวะที่จู่ๆบาบรรจุวาระได้
ครับ
แล้วก็นำเข้าสู่การพิจารณามันจะได้มีร่างที่เตรียมความพร้อมเอาไว้เพื่อจะเสนอประกบ
ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
คล้ายๆกับที่เมื่อวานสภาพิจารณาเรื่องสมรสเท่าเทียมแบบนี้
ถูกต้องครับ
มันก็จะมีร่างของทั้งครม.ร่างของก้าวไกลร่างของประชาธิปัตย์แล้วก็ร่างของภาคประชาชน
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็จะเป็นแพ็คเดียวกัน
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่เป็นแค่ร่างของก้าวไกลอย่างเดียว
ก็ถ้ามีร่างของก้าวไกลอย่างเดียว มันก็จะมาถกเถียงกันเรื่องการล้างผิดให้กับม 112 ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เสียโอกาสของการเดินหน้าไปสู่ความปองดองเนี่ยจริงๆมันก็มีความผิดอื่น
เอาเรื่องของกรอบเวลา
ครับ
คนที่จะได้ประโยชน์จากการยกเว้นความผิดตรงนี้เนี่ยอย่างเช่นก้าวไกลเขาเอาเริ่มตั้งแต่ช่วงต้นปี 2549 ก็จะเป็นวันแรกผมจำวันที่ไม่แม่นนะเป็นวันแรกที่กลุ่มพันธมิตรประกาศชุมนุมต่อต้านรัฐบาลคุณทักษิณ
ครับ ครับ
ของรวมและก้าวไกลเขาก็จะยืดมาถึงณปัจจุบัน
ครับ
ในวันที่กฎหมายมีผลบังคับใช้เลยนะครับก็จะยกเว้นความผิดหมดเลย
ครับ ครับ
ของรวมไทยสร้างชาติวางกรอบเวลาเอาไว้ยังไงบ้างครับ
ในลักษณะเดียวกันครับก็ต้องครอบคลุมไปถึงระยะเวลาที่มีการเริ่มต้นการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรหรือเสื้อเหลืองนะฮะจนมาถึงนปชเสื้อแดงจนมาถึงกปปส จนมาถึงน้องๆกลุ่ม
คนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่ที่ออกมาชุมนุมนะครับก็ต้องครอบคลุมทั้งหมดนะฮะเพียงแต่ว่าเรื่องระยะเวลาผมคิดว่าไม่มีปัญหาคือทำให้มันครอบคลุมทุกกลุ่ม
วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปลงอีกทีไม่เป็นไรหรอก
อันนั้นมันรายละเอียดไงคือเราต้องการที่จะให้ครอบคลุมทุกกลุ่มนะฮะ สาระสำคัญคือเนื้อหามากกว่าว่าตกลงจะยกโทษให้กับนิรโทษกรรมให้กับเรื่องอะไรบ้างนะฮะเช่นของเราก็ยืนยันชัดเจนเมื่อกี้พูดมาแล้วนะฮะเรื่องม.112 ต้องไม่มีเรื่องทุจริตต้องไม่มีแล้วก็ต้องไม่เป็นเรื่องที่ไปกระทำความผิดร้ายแรงให้ถึงชีวิตนะฮะหรือถึงขั้นพิการอย่างเงี้ยในส่วนบุคคลอันนี้ก็ต้องตัดออกไป
ที่บอกว่ายกเว้นเรื่องอะไรเนี่ยคือจะเขียนระบุชัดลงไปในร่างกฎหมายเลยถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าจะมีคณะกรรมการขึ้นมากลั่นกรองอะไรเพื่อจะเปิดช่องให้มีการนิรโทษในเรื่องที่เราบอกว่ายกเว้นพูดแต่ปากเปล่าเนี่ยไม่ใช่เขียนลงไปเลย
ถูกต้องครับเพราะถ้าเราวัตถุประสงค์คือเข้ามาปองดองเนี่ย เราก็ต้องไม่สร้างเงื่อนไขที่นำไปสู่ความขัดแย้ง ทีนี้ถ้ากฎหมายมันเขียนไม่ชัดเนี่ยมันมีช่องให้เป็นดุลพินิจหรือมีการตีความเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีปัญหาอีกว่าทำไมมาตรฐานไม่เหมือนกันทำไมให้คนนั้นไม่ให้คนนี้และในที่สุดเราต้องการจะสร้างความปองดองกลับไปสร้างความขัดแย้งเสียเองเนี่ย
คนนี้ได้คนนี้ไม่ได้
แบบนี้ไม่ควรทำนะครับเพราะฉะนั้นถึงกลับไปทบทวนในเนื้อหาใจความกฎหมายอยากเขียนให้ชัดอยากมีช่องที่จะนำไปสู่การใช้การตีความดุลพินิจให้น้อยที่สุด ให้ง่ายที่สุดชัดเจนที่สุดนะครับ
แต่ถ้าอะไรที่เป็นพื้นฐานเช่นพรกฉุกเฉิน
ครับ
พรบการชุมนุมสาธารณะปี58สมมติเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ความผิดเกี่ยวกับจราจรความผิดด้านสาธารณสุข
ถูกต้องครับ พวกนี้เขียนได้หมดเลยครับ
การใช้เสียงดังอะไรพวกนี้นะ
ใช่ครับ
ยกเว้นให้หมด
ถูกต้องครับ
ทีนี้วิธีการที่จะจำแนกแยกแยะให้เอาให้ชัดเนี่ยเพราะว่าอย่างที่เรามาพูดกันเนี่ยว่าอันนี้ สุดท้ายมันจะระบุอยู่ในกฎหมายทั้งหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
โดยที่ไม่ต้องมีคนกลางมีคณะกรรมการจากส่วนนั้นส่วนนี้มาวินิจฉัยว่านี้ได้หรือไม่ได้
ให้น้อยที่สุด คือถ้ามันสร้างเงื่อนไขให้ชัดเจนเนี่ยมันก็ไม่ต้องมี ไปเป็นการไปตีความนะฮะเช่นเราเขียนไปเลยว่าไม่รวมถึงกฎหมายอาญาความผิดกฎหมายอาญามาตรา112นะครับเราเขียนไปเลยนะครับอาญา ร้ายแรงนะครับเราเขียนไปเลยเรื่องกรณีการกระทำทุจริตนะครับแล้วก็เขียนไปเลยว่ากฎหมายฉบับไหนนะครับที่สามารถนิรโทษให้ได้เช่นพรบการชุมนุมในที่สาธารณะพรบความมั่นคงพรบ คอมพิวเตอร์พรบพวกนี้เราสามารถเขียนระบุให้ชัดเจนได้เลยครับ
ครับ เพื่อจะไม่ต้องมีคนกลางใดๆมาให้เกิดข้อถกเถียงก็แปลว่าพอกฎหมายบังคับใช้สมมติร่างตัวนี้มันก็จะอัตโนมัติเลย
ใช่ครับ
ใครได้ใครไม่ได้
คืออยากให้อัตโนมัติมากที่สุด
มันก็จะเห็นชัดเจน
อยากให้อัตโนมัติมากที่สุดมันจะได้โปร่งใส แล้วก็ได้มีความชัดเจน แล้วก็ไม่สร้าง เงื่อนไขที่จะนำไปสู่ความขัดแย้ง
ครับ ครับทีนี้แนวคิดเรื่องไม่อยากจะให้รวมมาตรา 112ก่อนหน้านี้ผมคุยกับคุณรังสิมันต์โรมซึ่งก็เป็นคนทำงานตัวร่างกฎหมายของพรรคก้าวไกล
ครับ ครับ ครับ
เหตุผลของคุณรังสิมันต์โรมก็คือร่างของก้าวไกลเขาไม่ได้เขียนนะว่าให้นิรโทษ112 แต่เขาไม่ได้ปิดช่อง
ครับ ครับ
เขาให้คณะกรรมการที่มีตัวแทนจากหลายภาคส่วนนะตัวแทนประธานสภาผู้นำฝ่ายค้านครม.สสฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน ตุลาการ ศาลปกครองศาลฎีกาที่ประชุมใหญ่เลือกกัน
ครับ
มารวมเป็นคณะกรรมการ9คนถ้าเรื่องไหนพิสูจน์ได้ว่ามีมูลเหตุจูงใจในทางการเมืองแม้ว่าจะเป็นมาตรา112ก็ตามเขาบอกว่าแบบนี้ก็สามารถทำได้แต่ให้อำนาจคณะกรรมการเป็นคนวินิจฉัย คุณโรมบอกว่า112เนี่ยที่เราไม่ได้ปิดช่องเพราะว่ามันปฏิเสธไม่ได้มันผูกโยงกับความขัดแย้งทางการเมืองถ้าไม่ นิรโทษกรรมคนกลุ่มนี้เข้าไปด้วย ปัญหาก็ไม่จบในมุมรวมไทยสร้างชาติเห็นต่างยังไงครับ
ผมไม่เห็นด้วยนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าหลักการนิรโทษกรรมเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของ กลไกการปรองดองนะครับเมื่อรับผิดกันแล้วนะฮะมันก็สามารถมีกระบวนการที่ไปยกโทษให้ได้นะครับ แต่ ในส่วนของการนิรโทษเนี่ยมันต้องไม่นำไปสู่ ความขัดแย้งนะฮะเช่นในอดีตเนี่ยเราก็เห็นแล้วแทนที่จะปรองดองกลับมาขัดแย้งเพราะว่าทำสุดซอยถูกไหมฮะแต่ผมไม่กลับไปพูดถึงอดีต ในส่วนของพรรคก้าวไกลเนี่ยถ้ามีความต้องการที่จะ ยกโทษให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ไปกระทำความผิด ออกมาชุมนุมมีกฎหมายหลายฉบับนะฮะเช่นพรบการชุมนุมในที่สาธารณะออกมาก่อนที่พวกผมออกมาชุมนุมด้วยซ้ำนะฮะพรบความผิดทางคอมพิวเตอร์พรบความมั่นคงต่างๆนานาเนี่ย ก็สามารถจัดการในส่วนนั้นได้แต่พอเอาเรื่องมาตรา112เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย มันก็จะกลับไปสู่ความขัดแย้งอีกมันจะกลับไปสู่วังวนความขัดแย้งเดิมๆอีกเหมือนตอนที่จะโหวตคุณพิธาเป็นนายกในสภาพวกผมก็บอกแล้ว
แล้วไปติดเรื่อง 112
ว่าถ้ายอมถอยเรื่อง112เนี่ยแล้วให้นโยบายอื่นที่ไปคอมมิตกับประชาชนไว้มันเดินหน้าเนี่ยเผลอๆมาวันนี้คุณพิธาเป็นนายกไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่ทิ้งเรื่อง112สักทีหนึ่งพอมาเรื่องการปองดองนะฮะ ก็มันมีกฎหมายอีกตั้งหลายฉบับมีกลุ่มผู้ชุมนุมแม้กระทั่งในส่วนของน้องๆนักศึกษาวัยรุ่นที่ออกมาชุมนุมเองอีกตั้งเยอะที่ไปกระทำความผิดแล้วก็ไม่เกี่ยวกับม.112 ก็ควรจะทำให้กับเขาก่อน แต่พอหยิบมาม.112 ปุ๊บเนี่ย คราวนี้ก็จะเป็นชนวนที่นำไปสู่ความขัดแย้งระลอกใหม่ ถ้าวัตถุประสงค์ของการออกกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยคือการปรองดองการสลายความขัดแย้งเนี่ย ก็ไม่ควรจะเอาชนวนที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งมาร่วมพิจารณาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่งั้นมันจะกลายเป็นทำให้ทุกอย่างมันเสียไปหมด
คิดว่าต้องถอดสลักตรงนี้ออกมา
ถูกต้องครับ